สวัสดีทุก ลูกๆของแม่ทุกคนป๊าดมื้อนี้คืองามเปิ้นเบิ่นแท้วะ นะคะ อีกสักครู่ค่อยขึ้นไลฟ์สด เนาะก็ เราจะมาพูดประเด็น น้ำพึ่งเรือเสือพึ่งป่า หรือหยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ มันจะเชื่อมกันได้ยังไง มันเชื่อมกันได้ยังไง ถ้าเราคิด คิดคิดคิดมันก็จะเชื่อมเอง หยิกเล็บเจ็บเนื้อ บางสิ่งบางอย่าง มันก็ไม่ได้ถูกใจใครทั้งหมด บางสิ่งบางอย่างมันก็ไม่ได้ถูกใจเราทั้งหมด เนาะ บางครั้ง เราก็ ปิดหูปิดตาซะบ้าง <laughs> ถ้าเราอยากอยู่บนโลกใบนี้อย่างมีความสุขเราอย่าไปรู้เรื่องอะไรมากมาย แม่หญิงเลือกที่จะคิดแบบนี้ เพราะว่าถ้าเราอยากรู้เรื่องนั้นอยากรู้เรื่องนี้โอ้โหมันไม่จบว่ะ จริงโดยเฉพาะปัญหาของใครต่อใครเนี่ย ปัญหามันก็มีทุกจุดทุกที่แหละลูกเอ้ยแต่ว่า เราอยากจะรู้เพื่ออะไร ปัญหาตรงนู้นตรงนี้ เหมือนท่านพุทธทาสภิกขุท่านว่านั่นนะมองแต่ดีมีแต่ได้ไม่มีเสีย คนเรา ถ้าเรา เจอเพื่อน เราเจอเพื่อน ถามว่าเพื่อนเนี่ยคิดเหมือนเราไหม เพื่อนมันไม่คิดเหมือนเราหรอก เพราะเราก็จะไม่มีทางคิดเหมือนเพื่อน นะคะ เราก็ไม่มีทางที่จะคิดเหมือนเพื่อน เพื่อนก็ไม่มีทางที่จะคิดเหมือนเรา เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคบกันครึ่งทาง เพื่อขาดเพื่อเหลือ คือเข้าใจกันและกัน นะ โอ้ย ลิปสติกติดฟันอีกแล้ว ขออภัยค่ะ โอ้ยทาเยอะไปป่ะเนี่ย ลูกหยิบกระดาษทิชชู่ไหม ขอบคุณค่ะ เพื่อนไม่มีทางคิดเหมือนเราเราก็ไม่มีทางคิดเหมือนเพื่อน พบกันครึ่งทาง เอาเป็นว่าเราเข้าใจเพื่อนมากกว่าก็แล้วกัน ถ้าเราแบบเข้าใจเพื่อนนิดหน่อย มัน ก็ยังตะหงิดตะหงิดอยู่ แต่ถ้าเราแบบเข้าใจเพื่อนที่สุด ไม่ว่าเพื่อนจะเป็นยังไง เราก็เข้าใจบริบทของเขา เราก็จะไม่มีคำถาม และเราก็จะไม่โกรธเขา และเราก็จะไม่ตำหนิกัน ด้วยเหตุผลทั้งหมดทั้งปวง ในการที่เราใช้ชีวิตร่วมกันหรือทำงานร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็น อาชีพใดก็แล้วแต่ อะไรที่มันเกื้อหนุนธุรกิจของเรา ใครที่ช่วยเหลือเรา จะเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ คนที่ได้รับการช่วยเหลืออาจจะมองว่าเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แต่มันยิ่งใหญ่สำหรับคนที่ไปช่วย เพราะเขารู้สึกว่า เขายินดีแล้วก็เต็มใจ เขาไม่ได้ไปเพราะถูกจ้างไง การที่เราช่วยเหลือใครสักคน โดยที่เราไม่ได้มีค่าจ้าง ความตั้งใจมันยิ่งใหญ่เสมอ แต่อยู่ที่ว่าคนที่เราช่วยเหลือเขา เขาจะมองเห็น จุดนี้ไหม แม่จึงบอกว่า บางครั้งการช่วยเหลือใครสักคน เราไม่ต้องหวังให้เขามาขอบคุณเรา การที่เรารักใครสักคน เราก็ไม่ต้องจำเป็นต้องหวังให้เขามารักเรา มันเป็นหลักการเดียวกัน ถ้าเราคิดได้เช่นนี้ เราจะมีกำลังใจทำความดีต่อ แต่ถ้าเราแบบหวังผลตอบแทน อยากให้เขามาชื่นชม อยากให้เขามายกยอขอบคุณเราบ้าง เราจะไม่มีกำลังใจทำงาน เพราะบางทีการที่เราไปช่วยคนคนหนึ่ง เขาอยู่ในกลุ่มคนหมู่มาก ยากที่เขาจะเห็นพวกเรา โดยเฉพาะกลุ่ม FC เหมือนแม่หญิงเขาอาจจะมองเห็นบ้าง แต่กลุ่ม FC มีเป็นแสนเป็นล้าน เขาย่อมมองไม่เห็น และหนึ่งในนั้นก็มีศัตรูที่จ้องทำลายเขา ซึ่งเขาก็ไม่รู้ว่าใครเป็นมิตรใครเป็นศัตรู การที่เขาประกาศหรือเขาหว่านแหมา ว่า ในนี้มันต้องมีทั้งมิตรและศัตรู เขาก็จึงมีคำพูดที่บอกว่า อย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนอะไรแบบนี้ล่ะ อย่าไปทำให้เขาเดือดร้อนนะ อันนี้เขาก็พูดถูกอยู่ แต่แม่ก็เชื่อว่าบางครั้งคนเรามันก็ต้องแยกแยะว่าเอ๊ะ เราได้สร้างความเดือดร้อนให้เขาจริงไหม แต่ถามว่าเหมือนแม่หญิง กรณีแม่หญิงเนี่ย ในการวิพากษ์วิจารณ์นะ แม่ก็รู้สึกว่าแม่ก็มีส่วนในตรงนั้น แม่จึงต้องมา วิเคราะห์และก็มา ทบทวนว่า แม่ควรจะยืนตรงไหน ที่เหมาะที่สุด แต่ถามว่าการที่แม่มาทบทวนและแม่เกลียดเขาไหม แม่เกลียดคนที่แม่ไปช่วยเขาไหม แม่ไม่เคยเกลียดเขา และแม่ก็ไม่เคยคิดจะทำลายเขา เพียงแต่ว่าเราต้องรู้ตัวเอง รู้หน้าที่ การที่เราไปยุ่งกับใครหรือไปช่วยเหลือใครหรือไปทำข่าวหรือไปวิพากษ์วิจารณ์เนี่ย อันดับแรกต้องรู้หน้าที่ตัวเองก่อน รู้ตัวตนก็ได้ อาจจะพูดอาจคำว่าหน้าที่อาจจะไม่ถูกทั้งหมด เพราะเราไม่ใช่คนในองค์กรหรือเราไม่ใช่คนในบริษัทของเขา แต่เราคือผู้บริโภค แต่ไปอาศัยเขา ทำมาหากิน บางครั้งความจริงมันก็เป็นสิ่งที่น่าเจ็บปวด ถ้าเรารู้ความจริงแล้ว มันทำให้เราทุกข์ แม่ยอมที่จะไม่รู้ดีกว่า ถ้าเราเป็นคนฉลาด และเราทุกข์ แม่ก็ยอมเป็นคนโง่ดีกว่า เป็นคนโง่แล้วมันสบายใจ โง่ในสายตาเธอ ก็หูอยู่เด้อว่าเธอนอกใจเนี่ย เห็นไหม เพลงอ่ะ มันสอนเราเหมือนกัน เราจะเป็นคนโง่หรือเป็นคนฉลาดดีล่ะ ถ้าเป็นคนฉลาดแล้วมันทุกข์ <laughs> เป็นคนโง่ดีกว่า อยู่เมาะๆแมะแมะอยากทำอะไรก็ทำ บ้าๆบอๆไปวันๆกินยาบ้าง เกินขนาดบ้าง ขาดบ้าง ก็มันก็สนุกนะแม่ว่า คือไม่อยากให้ลูกทุกคนมีความเครียด เราไม่ต้องมาเรียกร้องอะไร เหมือนเป็นคำเปรียบเปยว่า การที่เรารักใครสักคน การที่มีการเลือกตั้งสส การเลือกตั้งสสเราจำเป็นต้องเลือกทั้งพรรคด้วยไหม มันไม่จำเป็นค่ะ บางทีพรรคนี้เราไม่ชอบ แต่เราชอบสส เราก็จะเลือกเฉพาะสสเท่านั้น ถามว่าพรรคเขาโกรธเราได้ไหม พรรคก็ไม่มีสิทธิ์โกรธเรา มันเป็นสิทธิ์ของเราค่ะ มันเป็นหลักการอย่างนี้ แล้วก็เหมือนมีคำพูดเปรียบเปย ในการที่เรา support ดารา หรือเราจ้างดารามางาน ของเรา เปิดบูธหรือ รีวิวสินค้า เราต้องจ่ายให้ผู้จัดการด้วยไหม ไม่เกี่ยวค่ะ ดาราคนนั้น ยังไงผู้จัดการก็แบ่งจากเขาอยู่แล้ว 20% หรือ 30% แล้วแต่เขาจะตกลงกัน เพราะฉะนั้นเราไม่จำเป็นต้องไปจ้างผู้จัดการ เห็นไหม หลักการต่างๆมันจะเชื่อมเข้าหากันโดยอัตโนมัติ ทีนี้ เหมือนพ่อแม่ มีลูก และเราก็ ไม่พอใจพ่อเขา สมมุติว่าพ่อเขาเป็นคนไม่ดี สมมุติ แล้วเราจะไปแบบ ไป กระชากหน้ากากพ่อเขา ว่าเนี่ยพ่อเขาเป็นโจรนะ พ่อเขาเป็น เคยฆ่าคนตายมาก่อนนะ แล้วเรารู้ความจริงแล้วพ่อเขาเคยฆ่าคนตาย แต่เรารักลูกเขาอะ เราจำเป็นต้องมาพูดไหมว่านี่ฉันรู้นะพ่อของเธอฆ่าคนตาย แล้วคนที่เรารักเขาจะเป็นยังไง มันก็อยู่หลักการเดียวกัน อันนี้เดี๋ยวจะหาว่าแม่ ดึงมามั่วไปหมด มันอยู่ที่ว่าจะมองไง แม่ ไม่ได้พูดเจาะจงว่าเป็นใครอะไรยังไง แต่นี่เป็นคำเปรียบเปรย แม่มองว่าการที่เราปล่อยวาง หรือมองข้าม ในความขัดแย้งหลายๆเรื่อง มันก็จะทำให้พวกเราเดินหน้ากันอย่างมีความสุข อะไรที่ผ่านแล้วก็ให้มันผ่านไป ใครไม่รักเราเราก็ไม่ต้องไปมองเขา เราจงมองคนที่เขารักเรา มันจะมีแต่รอยยิ้ม ถ้าเราไปมองคนที่เขาเกลียดเรา มันก็มีแต่หน้าบูดใส่เรา เราชอบคนยิ้มให้หรือเราชอบคนหน้าบูด เห็นไหมคะ หลักการมันง่ายนิดเดียวในการที่เราจะหาความสุขให้กับตัวเอง หยิกเล็บก็เจ็บเนื้อ ในเล็บมันมีเนื้อ เนื้อคือใครคนที่เรารัก มันก็ประมาณนี้ มันไม่มีอะไรซับซ้อนในการดำเนินชีวิต บางคนเกิดมาไม่รู้เกิดมา จะหาทั้งชีวิตเขายังไม่มีความสุข เพราะเขามัวแต่ตั้งคำถาม ตั้งคำถามโน่นนี่นั่น ในเมื่อมันมีคำถาม มันก็จะมีความ อยากรู้ และมันต้องพิสูจน์ แม่แบบ คือแม่เป็นคนที่ ตกคณิตศาสตร์อะ <laughs> แม่จึงไม่ได้หาคำตอบอะไร แม่ดีอย่างแม่โง่ตั้งแต่เล็กๆ คือเรียนหนังสือก็ นักเรียนมี10คนแม่ก็สอบได้ที่10 แม่จึงไม่มีเงื่อนไขอะไรในชีวิต แม่จะไม่มาถามว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด เพียงแต่ว่าแค่รู้ว่าตัวเองไม่โกหกใครก็พอ แค่รู้ว่าตัวเองเรา บริสุทธิ์ใจเราจริงใจกับเขา ส่วนเขาจะจริงใจกับเราหรือไม่ อันนี้แม่ไม่อยากรู้ เพราะว่ามันไม่มีใครมาจริงใจกับเรา หรอกค่ะ หายาก แต่ที่แม่สัมผัสได้ก็มีแต่ FC นี่แหละที่จริงใจกับแม่ที่สุด ส่วนอื่น อันนั้นเราอย่าไปคาดหวัง เพราะการที่เราช่วยเขา มันก็คือความสุข ผลพลอยได้พวกเราก็ได้มาพบมาเจอกัน เหมือนการบริหาร บริษัท และมันก็เหมือนที่แม่พูดเมื่อคืน มันมีที่ปรึกษา มีเลขา ผู้บริหาร จะขาดทุนหรือกำไร ก็ขึ้นอยู่การ ทำเขาเรียกว่าวางแผนการตลาด ถ้าวางแผนการตลาดเขาดี ธุรกิจเขาก็ไปได้สวย แต่ถ้าผลิตภัณฑ์สินค้านั้นๆเกิดปัญหาขึ้นมา ผู้บริโภคบอกผลิตภัณฑ์มีปัญหามันแตกมันหัก แต่เลขาบอกว่าเป็นไปไม่ได้ บริษัท จะไม่ส่งของที่ไม่มีคุณภาพออกสู่ตลาดแน่นอน แต่เขาลืมไปว่าการขนส่งอ่ะ มันไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ เพราะคนอื่นก็ส่งของเหมือนกับเรา ส่งต่างคนต่างส่งอาจจะไปทับไปกระแทกกันคนส่งยิ่งหนักเข้าไปโยนกระแทกไป กลายเป็นว่าเลขาบอกว่า ต้องโทษผู้บริโภค ทีนี้ผู้บริหารก็จริงว่ะ เราไม่เคยส่งของไม่มีคุณภาพออกสู่ ผู้บริโภคเพราะนั้นผู้บริโภคต้องรับผิดชอบ โทษผู้บริโภค ผลที่ตามมาคืออะไร ในเมื่อผู้บริโภคถูกตำหนิเขาจะมาซื้อสินค้าคุณทำไม คุณไม่ได้รับผิดชอบ ในความผิดพลาดของ แผนกผลิตสินค้าแต่คุณกลับไปเชื่อฟังเลขาของคุณ ถามว่าเลขา มันพร้อมที่จะเจ๊งไปกับคุณไหมมันไม่เจ๊งหรอกค่ะ ถ้าบริษัทเจ๊งมันก็แค่ย้ายที่ทำงาน บางครั้งการที่เรารับฟังคนรอบข้างมันก็ต้องมี วิจารณญาณหรือ ต้องคิดถึงผลกระทบที่ตัวเองจะได้รับ ถ้าเรา มองว่า อ๋อฉันต้องเชื่อนะเพราะคนในบริษัทเป็นคนของฉัน แต่เขาพร้อมที่จะเจ๊งไปกับคุณไหม ถูกต้องไหมคะทุกคนโอเคอีกสักครู่เจอกันในไลฟ์สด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 เพราะแม่ไม่ได้ทำคลิปเลยเมื่อวานโอเคเนาะสวัสดีจ้ะ